เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งที่ชลบุรีค่ะคือผู้เสียหายเขาไปเบิกเงินในธนาคารสามล้านกว่าบาทจะเอาไปจ่ายค่าแรงให้พนักงาน
อืม
จะไปทุกๆวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบวันนี้พอดีเลยวันที่ยี่สิบ
ครับ
เบิกเงินออกมาแล้วใส่ถุงนั่งในรถแล้วด้วยนะคะก็คือถุงเงินวางอยู่ในรถอยู่ดีๆมีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มาแต่งตัวเหมือนกับไรเดอร์ทำทีเป็นตะโกนทะเลาะกับคนขับรถตู้ของเธอ
อืม ครับ ทะเลาะเลยเหรอ
แล้วคว้าถุงเงินไปเลยสามล้านกว่าบาท
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ อ้าวแล้วมาจำคนผิด อันนี้คือชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะคะเห็นไหมคะผู้ชายก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะแต่งตัวเหมือนไรเดอร์สีเขียวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ข้างรถตู้สีขาว
อ่า นี่นี่
ทำทีเป็นทะเลาะกับคนขับรถตู้ทะเลาะอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
นี่บอกรักกันมากใช่ไหม
อ๋อ
อ่าเหมือนกับเรื่องวิวาทบนถนนเรื่องความรัก
แต่คว้าถุงผ้าที่ใส่เงินอยู่สามล้านกว่าบาทแล้วขี่หนีไปเลย
ช่วงชุลมุนคว้าถุงผ้าไปเลย
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองโมงวันนี้เลยค่ะพี่อุ๋ยหลังธนาคารในซอยราชอุทิศ
นี่แล้วแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยตะโกนบอกพี่แจ้งตำรวจให้หน่อยเรื่องมันใหญ่กว่านั้น
แจ้งตำรวจ ใช่มันไม่ใช่แค่ทะเลาะอะไรกันแล้วหนีไปคือคว้าเงินไปสามล้านกว่าบาทอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ตำรวจสภ.บ้านบึงก็ลงพื้นที่นะคะ
ครับ
รถตู้คันนี้จอดอยู่ริมถนนผู้เสียหายคือนางสาวประภาพรอายุยี่สิบเก้าเธอตกใจมาก
เออ
ทีนี้ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนเกิดเหตุค่ะ
ครับ
คนร้ายนี่นี่
นี่
ใส่ชุดไรเดอร์ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดริมถนนหน้าธนาคารก่อน
อ่า
แล้วท่าทีดูมีพิรุธมากเหมือนมองอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
อืม
ชะเง้อดูซ้ายทีขวาที
ครับ
แล้ววนอยู่แบบนี้ประมาณสักสามรอบ
เหมือนกับรอ
ใช่เหมือนรอเหมือนมอง
อันนี้คือหน้าแบงค์เลยนะหน้าแบงค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่หลังจากนั้นก็จะวนไปทางด้านหลังธนาคารเพื่อที่จะไปก่อเหตุเพราะว่ารถตู้ของผู้เสียหายจอดอยู่ด้านหลัง
อ๋อแล้วพอไปเจอรถตู้เขาก็แบบไปเปิดประตูหน้ารถแบบโอ้โหโวกเวกโวยวายอะไรรักกันมากใช่ไหม
อืม
แล้วคว้าถุงไปเลย
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ผู้เสียหายบอกว่าต้องมาเบิกเงินที่ธนาคารแห่งนี้ที่สาขาบ้านบึงอะนะคะไปจ่ายค่าแรงให้กับพนักงานจะไปเบิกเงินทุกๆวันที่ห้าและยี่สิบของเดือนแปลว่าคนร้ายต้องรู้วันนี้วันที่ยี่สิบ
ครับ คือแบบนี้ทุกเดือน
อ่า
สามล้านสี่นี่ต้องมีใส่ใส่ถุงใส่รถมาทุกเดือน
คนขับรถตู้คือนายกฤชพัฒน์อายุยี่สิบสี่เขาจอดรถตู้เอาไว้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
นางสาวประภาพรก็คือเข้าไปเบิกเงินที่ธนาคารแล้วก็ออกมา
อืม
ยอดเต็มๆคือสามล้านห้าแสนบาทนะคะ
ครับ
ก็กลับมาที่รถตู้คันนี้ คนขับรถตู้ก็ถือกระเป๋าใส่เงิน สามล้านสี่แสนหกหมื่น บาทไปวางเอาไว้ในรถ ส่วนเธอก็หยิบเงินที่แยกออกมา สี่หมื่น ใส่กระเป๋าถือสีดำคือแยกออกมาส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
นี่กระเป๋าใบนี้ค่ะแยกออกมา สี่หมื่น
อ่านี่สี่หมื่น
เธอก็ไปนั่งเอ่อจะไปนั่งในรถตู้
ประมาณสองหมื่นเหรอ
ไปเดินไปที่ฝั่งคนนั่งอะค่ะ เปิดประตูรถนี่ๆแบบนี้นะคะ
อ่า
ปรากฏว่าคนขับรถตู้อะวางกระเป๋าที่ใส่เงิน
หมายหมายหมายถึงที่มาจากไหนนะ
เอาไว้ในรถ
วางไว้ในรถ
แล้วมาเลยไรเดอร์คนนี้
อืม
ไม่รู้ว่าไรเดอร์จริงไรเดอร์ปลอมแต่งกายอำพรางหรือเปล่า มาถึงปุ๊บตะโกนด่าเหมือนที่เราได้ยินในคลิปอะ
นี่
ชอบเมียชาวบ้านใช่ไหมอะไรใช่ไหม
อ่า
แล้วกลายเป็นทะเลาะกับคนขับรถตู้คนขับรถตู้ถีบเลยนะ
เขา เขาก็เปิดประตูรถออกมา
ใช่เขาถีบกันเลยนะคะ
อ่า
ตัวฝั่งผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีปืนด้วยอะค่ะ
ครับ
อืม
ถีบไปถีบมาคว้าถุงเลยเหรอ
คว้าถุงไปเลยคือเธอเองอะพยายามจะแย่งแล้วแต่มันมันไม่ทันนะคะ
อ๋อพยายามแย่งแล้ว
ฟังเสียงผู้เสียหายดีกว่าค่ะ
ตอนที่หนูกำลังจะเปิดประตูไปเขาต่อสู้กันแล้วค่ะแล้วหนูเห็นปืน
อ่า อ่าแล้วเงินเงินเงินยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ยังค่ะเขาวิ่งไล่ตามกันไปก่อน
อ๋อ
เขาบอกว่ามึงมาแย่งเมียกูแบบนี้ค่ะ
อ๋อแต่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเป็นพี่นะ ไม่ใช่เป็นตัวพี่นะ
เขาก็น่าจะหมายทักหมายถึงตัวหนูและพี่เพราะว่าหนูมาเบิกอะ มาเบิกเงินประจำอะ
อ่า อ่า
คือหนูอะบอกเขาว่ามึงจำคนผิดแล้วกูไม่ใช่เมียมึง
อ่าอ่า
แบบนี้แล้วทีนี้ตอนนี้หนูอะหนูก็เริ่มคิดออกแล้วว่ามันน่าจะมาในเวนี้แน่เลยหนูก็เลยจับโทรศัพท์อีกข้างนึงแล้วหนูก็เอามืออะกันกระเป๋าไว้ตอนที่น้องมันวิ่งไปแล้ว
อ่า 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 อ่า
แล้วเขาก็วิ่งกลับมากระชากเอากระเป๋า
อ่าเป๋าที่ได้ไปมีมีอะไรบ้างพี่
มีเงินสดอยู่ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
สามล้านกว่า
สามล้านกว่าแต่ไม่ได้ไปใช่ไหม
ได้ไปค่ะ
ได้ไปสิเนี่ยเงินตั้งเยอะอะคือคนขับรถตู้ก็พยายามจะบอกคนก่อเหตุว่าจำคนผิดหรือเปล่าจำคนผิดหรือเปล่าก็วิ่งไล่ ทะเลาะกันอยู่สักพักใหญ่ๆอะพยายามจะบอกว่าผิดคนหรือเปล่าผิดคนหรือเปล่า
แต่มันดูเอาไปง่ายจังเลยนะ ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยเนี่ย
สงสัยว่ารู้เห็นกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
สงสัยหลายอย่าง
<laughs> คือต้องถามตำรวจดีกว่าแบบนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองค่ะก็เรียกประชุมเลยนะคะ
ครับ เออ
ก็ต้องแยกสอบค่ะทั้งคนขับรถตู้
อืม
ทั้งผู้หญิงที่เป็นคนไปเบิกเงินจากธนาคาร
ครับ
ที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
อืม
แล้วก็เชิญผู้จัดการบริษัท เชิญพนักงานด้านการเงินมาสอบปากคำหมดเลย
ครับ
ตำรวจบอกว่าสงสัยเหมือนคุณผู้ชมสงสัย
สงสัยหลายอย่าง
<laughs> หลายอย่างมากค่ะ
อะไรมันจะแหม
หลายอย่างสงสัยหลายอย่างเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะคุยแยกสอบปากคำนะคะทุกคนเลย
เออ ครับ
ทั้งทางบริษัทเองคนเบิกเงินทั้งรถตู้ด้วยอะไรด้วย เลยฝากไว้แบบนี้
ครับ
ถ้าบริษัทไหนจะต้องเบิกเงินเยอะๆ
อืม
เบิกเงินเป็นแบบจะรู้ว่าเป็นกิจวัตรอะวันไหนวันไหนเงินจำนวนเยอะๆให้แจ้งกับทางธนาคาร
อา ครับ
ทางธนาคารเขาจะมีมาตรการในการดูแลเพื่อความปลอดภัยสำหรับคนที่เบิกเงินโดยเฉพาะเงินสดจำนวนเยอะๆแบบเนี้ย
อืม โอ้โฮ
ไม่ใช่อยู่ดีไปเบิกแล้วเดินถือถุงออกมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรู้ด้วยว่าทุกวันไหน วันไหน
ใช่อันเนี้ยก็เป็นกิจวัตรของเขาอ่ะ
มาแบบไหนยังไง อา เดี๋ยวรอตามต่อนะ
เดือนละสองหน ค่ะ
ครับ